สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารัก ทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง ELEPHANT World ครับ วันนี้นะครับ ที่หมู่บ้านช้างมาตรการครับฝนตกหนักนะครับ ตอนนี้ก็มาดูช้างของเรานะครับ เล่นครับ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสุพรรษากันสักหน่อยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บนี่ครับสุพรรษาก็เล่นเล่นมากครับดูดูดูไม่พังรัศมีครับ ไม่พังรัศมีครับ วันนี้เราก็พามาดู น้องสุพรรษาครับดูน้องสุพรรษาครับโอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับ เดินมาครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของบ้านช้างศรีไพรนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำฝนนะครับ ลงเต็มดินเลยครับ ก็ดีนะครับ จะได้ไม่แห้งแล้งนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ร้อนมากนะครับ ร้อนจนแบบผมแบบโอ้โหอดไม่ไหวอะครับ อันนี้ก็น้องสุพรรษานะครับกำลังเล่นดินครับ โอ้เสียงฟ้าก็คึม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 นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงครับ ผมก็ได้สถานการณ์เด็ดพอดีนะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ ช้างนะครับ ของเรานะครับ เมื่อเวลาฝนตกจะเป็นยังไง จะกลัวหรือจะเล่นครับ ตอนนี้โอ้โหสุดยอดมากครับสุพรรษาครับนอนครับ จังหวะนี้นอนครับโอ้โหก็ไม่ค่อยอยากจะโม้ครับ อันนี้ก็ของแม่หมีนะครับ แม่หมีก็อันตรายนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องมัดโซ่ไว้นะครับ เห็นคอกนี้ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ เพราะว่าเวลามีรถผ่านมาตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งไล่ตลอดเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องกันไว้ด้วยนะครับเผื่อฝนตกฝนอะไรมาแม่หมีก็อาจจะไปเล่นโคลนแล้วลื่นแล้วลุกขึ้นไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเสียงเบาไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับอือหืออือหืออือหือสุพรรษาเดี๋ยวเราไปดูบารมียักษ์น้อยกันหน่อยครับโอ้ดูบารมีครับตอนนี้เล่นหนักเหมือนกันครับ อย่าว่านะครับ ผมต้องมาเอาน้ำออกจากหลักอีกโอ้โหผมโอ้โหสาดดินใส่ผมครับ มาถึงก็สาดใส่เลยครับ จังหวะนี้พี่ไม่ได้อยากเล่นนะน้องโอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับ จะเตะดินใส่ผมอีกหรือไม่ครับ ผมว่าอยู่ตรงนี้อันตรายครับสาดดินใส่ผมจะๆเลยครับ ตอนนี้เราต้องถอยดีกว่าไปหาสุพรรษาดีกว่าครับ ตอนนี้เราพากนี่กับพากพากฟุตบอลเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โหยังไงครับยังไงครับสุพรรษาครับโอ้โหเล่นดีมากครับ อันนี้ผมพูดดังได้ที่สุดเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเสียงเบาก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ เฮ้ยมาหาผมแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ตัวเปื้อนพี่ไม่อยากเล่นด้วยนะ เฮ้ย ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบ เล่นน้ำกับช้างนะครับ ก็ ขอไลค์นะครับขอไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอไลค์ประมาณสองร้อยไลค์นะครับถ้าถึงสองร้อยไลค์นะครับ คลิปหน้า ผมจะเล่นน้ำกับช้างครับ ก็ตอนนี้ สุพรรษาก็เล่นหนักนะครับ ตอนนี้ผมก็หนาวจะๆเลยนะครับ ผมก็หนาวนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอันนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับที่บ้านช้างศรีไทยที่โคกบ้านตะกลางนะครับ อันนี้โอ้โห โห ก็ยังดีนะครับที่ฝนนะครับแต่ว่าไม่ลมนะครับก็ถือว่าดีจะๆนะครับโอ้โหอุ้ยสุพรรษา นอนนะครับจังหวะนี้ยืนสุพรรษาบอกว่ายืนแล้วมันไม่ฟินครับต้องนอนครับจังหวะนี้ ต้องมีเคอร์ฟิวครับโอ้ยนอนลงครับนอนลงครับ อือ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 โอ้ยตอนนี้ตากลายเป็นหมีแพนด้าไปแล้วครับ อุ้ยน้องต้นอ้อก็นอนเหมือนกันครับปื้อ โอ้ยจังหวะนี้ บ้านช้างสีไทยพ่อใหญ่สีไทยก็ตกมันอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ก็เป็น น้ำที่ไหลลงมาจากสังกะสีนะครับสุพรรษาก็ เล่นตามสบายนะครับ โหถ้าฝนตกหนักกว่านี้นะครับอาจจะทั้งคืนได้เลยนะครับ ถ้าฝนตกหนักกว่านี้ก็จะฝนก็จะท่วมขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เราก็ต้องป้องกันอันนั้นก็เป็นพ่อดนนะครับเก็บ มูลช้างพาฝนตกเลยครับโอ้โห ก็ไม่ค่อยอยากจะโม้ โยนยากเข้ามาครับ เราแอบกันครับเราแอบครับจังหวะนี้โอ้ยโยนขึ้นมาครับไม่ค่อยอยากให้กวนเท่าไหร่โอ้ย จับครับจับครับจังหวะนี้ยังไงยังไงครับเรากอดกอดเสาครับกอดเสาเพียงครับจังหวะนี้ เราเดินไปก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะเดินผ่าฝน โอ้ โหรองเท้าผมติด จังหวะนี้ ว่าไงครับคุณพ่อครับ ทำอะไรครับ
ครับอ่ะสวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
กำลัง ทำหน้าปกคลิปครับผม
ครับทำตอนฝนตกเลยใช่ไหมครับ
ครับบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากโห
ครับ
ได้มันกลับอยู่ในห้องแอร์เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โหครับ โหเดี๋ยวเรามาดู ทางฝนตกนะครับตอนนี้ก็ฝนฟ้าอากาศดีมากครับโหฝนตกมากแต่ไม่ลมนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองนะครับตอนนี้ เราก็มาดูสวนผักของเรานะครับไม่ต้องรดน้ำนะครับตื่นเช้ามารดน้ำทุกวันอันนี้ไม่ได้รดแล้วครับเพราะว่าฝนตกดีครับ เมื่อวานก็ตกนิดๆนิดหน่อยครับวันนี้ก็ ช้าเอาเต็มที่เลยครับโอ้โห มันมากนะครับการพากย์ฟุตบอลของเรา ตอนนี้ ดูนะครับ พูดไม่ขาดสายครับโอ้โหจังหวะนี้ ดูสวนผักของเราครับสวยมากครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับถ้ามานอนอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำผักให้กินนะครับผักของคุณแม่นะครับ คุณแม่ทำผักใช่ไหมครับปลูกผักใช่ไหมครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมานะครับผมจะเอาผักให้กินนะครับ แล้วก็ปลานะครับ กับพี่ฟิล์มนะครับ โอ้โห วันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็เป็น กระบองเพชรของเรานะครับซื้อมานะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองกันนะครับ ดูนะครับต้นไม้ของ ลมพัดดีมากนะครับตอนนี้ผมก็พากอย่างดุเดือดนะครับจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้ลม ดูจากฝนตกมาต้นไม้ ดูจากลักษณะนะครับ เสียงครับแผ่อย่างนี้แล้วโอ้ยจังหวะนี้เราก็มา ดูกันและแพนด้า <laughs> กำลังอาบน้ำมาเมื่อกี้นะครับจะเปียกอีกหรือไม่ ตอนนี้เราก็เดิน ไปดูน้องสุพรรษากันครับ แต่ตอนนี้เราเกรงกลัวว่าเราจะเดินไปยังไงดีนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ ตอนนี้เราจะวิ่งผ่าฝนไปเลย ไปครับโอ้โหจังหวะนี้มาดูน้องสุพรรษาครับ โอ้โหจังหวะนี้นอนครับโอ้โหดูปากครับจังหวะนี้ปากลากทางครับโอ้โห ก็สุดยอดครับตอนนี้หางตึงหางตึงหูตึงครับอืออือดูยักษ์น้อยครับยักษ์น้อยฟาดไปฟาดมาครับจังหวะนี้ โอ้โห อืออือผมว่าเราจะอันตรายเหมือนกันนะครับถ้าเรามาอยู่กับสุพรรษาเราต้องมาอยู่ข้างหลังเสานะครับ นี่ก็คือเสา โอ้โห อาจจะพากไปหน่อยนะครับเพราะว่า ผมก็ กลัว เอฟ ซี นะครับจะไม่ได้ยินนะครับต้องพากดังๆนะครับ โหดูช้างของเรานะครับ เล่นดินใหญ่เลยนะครับ โหดูบรรยากาศนะครับวันนี้ บรรยากาศในวันนี้ ฝนตกแรงมาก เอฟ ซี ก็ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ช่วยกันกดติดตามนะครับจนถึง สี่พันเจ็ดร้อย ซับนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามการคอมเมนต์การกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมมาเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้มาใหม่ๆนะครับนี่ครับ ฝนก็ตกแรงมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณฝนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อการทำให้หญ้าของเราเติบโตนะครับและข้าวของเรา เติบโต เพื่อที่เราจะได้กินไม่อดไม่แห้งครับ วันนี้ก็ตกมาได้วันนี้ก็ตกมาได้เลยนะครับวันนี้ ก็ฝนนะครับตกมาตกมาแรงๆเลยนะครับแต่อย่าลมก็พอนะครับ ผมก็ ขอฝาก เอฟ ซี ด้วยครับทางนั้นก็เป็นยังไงบ้างครับก็ คอมเมนต์มานะครับว่าฝนตกเหมือน อยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็สุพรรณษาก็เล่นใหญ่นะครับ สุพรรณษานอนเลยครับแต่บารมีไม่นอนนะครับ ต้นอ้อก็นอนนะครับต้นอ้อนี่เป็นตัวเล่นใหญ่เลยนะครับ ดูจากรถสิบล้อนะครับ เอาไว้ข้างๆต้นอ้อนี่ไม่เหลือนะครับดินเต็มครับผมไม่ค่อยอยากจะโม้นะครับอันนี้ก็คือฝนตกในบ้านของพ่อใหญ่สินชัยตอนนี้ เราก็มาดูน้องสุพรรษา ขับน้องต้นอ้ออยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้ยโอ้ยอ้าปากครับจังหวะนี้โอ้จังหวะนี้ก็ฝนตกแรงมาก ดูเดือด อุ้ยอุ้ยเต็มหน้าผมเลย คุณครับ ดินเต็มหน้าผมเลยครับโอ้โหสุพรรษาทำไมทำกับพ่ออย่างนี้เนี่ยปะโถสงสัย สุพรรษาบอกว่า พี่อาบน้ำให้ผมเยอะเกินไปผมต้องอาบน้ำให้พี่คืนบ้างครับ โอ้ ดูนะครับบารมียักษ์น้อยนอน นอนแล้วนะครับโอ้ย ตอนนี้ ฟ้าเหลือมมากครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ